คือเป็นคนที่เวลาอยู่กับใครแล้วมันเป็นตัวของตัวเอง มันสนุก มัน happy อะเราก็โอเคอะไรเงี้ยค่ะ กับมอสใช่ไหมคะ ก็เป็นตัวเองค่ะ น่ารักดีค่ะ
จากที่ผมคุยนะ มันบอกว่ามันชอบอู๊ดแล้วก็ชอบชมพู่เป็นเบอร์สองแต่ว่าเหมือนมันอยู่กับเล่นกับชมพู่มากกว่าเล่นกับอู๊ด
มีผู้หญิงมาถ่ายรูปกับเขาเยอะ เราก็รู้สึกว่าแบบมันก็รู้สึกไม่ดีแล้วอะมอสชอบเราเปล่าวะอะไรเงี้ย กับคนนู้นเขาก็ไปเดินคุยด้วยอะไรเงี้ย
ชมพู่ก็ได้อยู่นะแรงอยู่ เต้นแบบยับอยู่นะ นมโตเหมือนอู๊ดเลย
โพกลูกสะโพกลูกสะโพก โอ้ว้าว Oh my god.
อ่ะชอบใครที่สุดในนี้ ชอบมอสค่ะ
แน่นอน
ชอบมอส ชอบมอสเหมือนกัน
เอาแล้วเว้ย
เอาจริงปะคือด้วยความที่แบบน้องอูดก็ชอบมอสจะยังไงต่อหรอ ก็ยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นเช่นไร ถ้าสมมุติว่ามอสชอบชมเหรอ ก็ดีนะ <laughs> ปวดหัวจัง
ตอนนั้นคือแบบไม่โอเคแล้วอะอุ๊ยน่าเสียมากเลยนะอุ๊ยก็เลยคิดว่ามันยังต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีก